ชีวิตนี้ต้องการอะไรกันเนี่ย เป็นอะไร เป็นนั้นละกัน
เฮ้ยอย่าไปคิดมาก อีก2 ปีกว่าจะต่อม.4
อืม เออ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  เฮ้ยเอิร์ธ ไอคลิปแกส่งมายังไม่ได้เปิดดูเลยนะเว้ย
เฮ้ยต้องเปิดดูนะเว้ยเราต้องซ้อม
คลิปอะไรแน่แน่แน่
เฮ้ยดนตรีเว้ย
ยก แรงนี่ กินได้ยัง
นักเรียนทุกคนครับ
ครับ
วันนี้จะมีเพื่อนๆคนใหม่นะครับ จะมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักนะครับ
ครับผม
ครับใครครับ
คนที่เข้ามาใหม่นี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เดี๋ยวพบกับเพื่อนของเราเลยนะครับ
มีเราดูเอง
เด็กใหม่ ออกมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยเร็ว
เฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธมีแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อออมค่ะ ก็มาจากบ้านปัญจคามฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ
เรียนเตรียมครับสวัสดีครับผม
นักเรียนทำความเคารพค่ะ
ขอบคุณครับ คุณครูสาม
ป่ะเมียบ้านน้อง
มาบ้าน กลับบ้านเตะบอลเอาหัวบ้านฮะ
โจ๊กตรงไหนมันหักตก
เป๊ะเป๊ะ
ไปเล่นบอล
ไปเล่นบอลกูมาเล่นไหนไปเล่นบอล
เออไปเล่นบอล
เฮ้ยไม่เอาไปเถอะเดี๋ยวมีอะไรต้องทำ
ไปเล่นไปเล่น
เออไปเล่นก่อนเลยเดี๋ยวมีอะไรต้องทำ
ไปเล่น
ไปก่อนเลย
เออ
เดี๋ยวตามไป
อะไรอ่ะ แรงไม่แรงหรอกไม่แรงเลยมันยังไม่จบเลยเรื่องนี้ แดดแต่มันแรงโอ้ยอีกเล่ม5เล่ม6หนาวกว่านี้เยอะเลย หนาวก็ดีสิเนี่ยโคตรร้อนเลยโอ้ยมันหนาวไม่ใช่หนาว
คือว่า เรามีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ
คือเรา
ถ้าไม่มีอะไรเรากลับบ้านก่อนนะเพื่อนเรา
เฮ้ยเดี๋ยว เรา ชอบออมนะ จะดีไหมที่เราจะคบกัน
งั้นก็ลองดูแล้วกัน
โอเค
กลับบ้านก่อนนะ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
ไปรถดัง โอ้น้อย ออกไป ออกไป
เอิร์ธ
แข่งบอลอยู่แค่นี้นะ
ไปติว ไม่ไปใช่ไหม แมงกะพรุน พี่หนูตัวอะไรอ่ะ อ่ะ ไปบอลเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ไม่ไปเตะบอลต่อเหรอ
ไม่ก็เตะเสร็จแล้วไง จะติวเล่มไหน
ไม่ต้องติวหรอกเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้ว
เพิ่งบ่าย 3เอง
ติวไปมันก็ไม่ได้อะไรมากหรอก
โกรธแล้วเหรอ
เปล่า
ถ้าไม่โกรธแล้วทำไมเป็นอย่างนี้
ก็นี่แหละ
ดีกันนะ ดีกันนะ
มันไม่ตลกแล้วนะ ความรู้สึกของเราอ่ะ ถ้าสัญญาที่ให้ไว้ทำไม่ได้อ่ะเราเป็นเพื่อนกันเถอะ กลับบ้าน
ใจฉัน
เฮ้ยคณิตอันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ อันเนี้ยคณิตอันเนี้ย เออ
อันไหนหรือ
ไม่จริงอ่ะ
จริงสิ แค่นี้ไม่เข้าใจ
ออม ดูเออสิ เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เห็นนั่งเงียบๆคนเดียว
ทำไมเหรอ
ก็เราว่าไปคุยกับเอิร์ธดีๆดีกว่านะ จะได้รู้เรื่องกัน เดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด
ใช่ เดี๋ยวเราจะลองดูนะ
ก็ข้าเจ้า ข้าเจ้าดีกว่า
เป็นไรเหรอ ทำไมไม่ตั้งใจเรียนเลยอะ
เรายังทำใจไม่ได้เลย ขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหม
โอกาสอะ มันไม่ได้มีทุกครั้งหรอก อยู่ที่เออจะรีบคว้าเอา ทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดนั่นแหละ สัญญานะว่าจะเป็นเพื่อนกัน สัญญานะ
ก็ได้ สัญญา
เรียนต่อเหอะ
ไป
คำสัญญาถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาพูดกันจบแค่นี้ จบแค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้เป็นเพื่อนกันก็พอ รู้แล้วว่าเธอนั้นยังทำใจไม่ได้ ก็รู้ว่าเธอสัญญาจะดูแลฉัน พอเราคบกันเธอก็ทำตัวเฉยเมยฉันไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย ที่เธอเป็นแบบนี้ คำสัญญาถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาพูดกันจบแค่นี้
เอายัง อะไร ผู้หญิงน่ะผู้หญิง
แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้เพื่อน
ไม่เป็น
โอ้
กันก็พอ
ยเมื่อกี้ได้แล้ว ได้แล้ว
ตามทำไม
โอ้ย มันได้ เฮ้ยเออแม่เออก็ได้
แล้วดีกว่าดีกว่า
เรียนนะ
เอา
งงแงเอาตอนงงแง เอาตอน
เอาไงก่อนเอาไงก่อน
ก็รู้แล้วว่าจะพูดอะไร
เชื่อเลยไหม
พูดอย่างนี้
เชื่อเลย
คำสัญญาถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาพูดกันจบแค่นี้จบแค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้เพื่อนกันก็พอ ต่อให้ฟ้าสลาย ต่อให้ลมพัดพา กาลเวลาล่วงโรยไม่คืนมาหา ต่อให้ดินยุบลง ต่อให้โลกทั้งใจ ใครก็ตามไม่มีทางมา ขัดขวางเราไว้ได้นอกจากเธอ คำสัญญาถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาพูดกันจบแค่นี้ พอแค่นี้เป็นเพื่อนกันก็พอ